มีมและคำศัพท์ในวงการคริปโต อยากเหนือต้องรู้ ศัพท์เด็กๆ baby baby บิทคอยคืออะไร Ethereum คืออะไร ไอ ซี โอ Proof of Work คลิปนี้ไม่มีนะครับ แฟนเพจผมเหมาะสำหรับศัพท์คริปโต cool ๆครับ ที่คนในวงการจริงๆ พวก crypto bro เขาใช้กันจริงๆ เอาเป็นว่าดูคลิปนี้เสร็จเจอพ่อแม่เจอเพื่อนเนี่ยครับ สามารถพูดแบบนี้ได้เลย พ่อครับแม่ครับ วันนี้ได้ alpha มาใน ซี ที มีคริปโต โอ จี right curve chad มาก ๆ มา shill Gems ตัวหนึ่ง Narrative นี้มาแน่ อนาคตมีทั้ง Fundamental ทั้ง Fundamental พวก Normie ยังไงก็เป็น Exit Liquidity ให้พวกเรา wagmi มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Normies ครับ จะบอกเลยว่าพวก noob ในวงการเกมเนี่ย ในวงการคริปโตเขาก็มีชื่อเหมือนกัน คนพวกเนี้ยพวกเราจะเรียกเขาว่า normie ซึ่งจริงๆ มันเป็นการแบ่งชนชั้นกันชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ normie ก็คือคนที่บอกว่า เฮ้ยคริปโตเสี่ยงเว้ย ไม่ควรลงทุน เอาเงินไปฝากธนาคารดีกว่า ได้ดอกเบี้ยธนาคารแง่ๆเนี่ยครับ ฝากเงินกับแบงก์ normies พวกเนี้ยก็จะไม่เข้าใจว่าโลกคริปโตเป็นยังไง ก็จะคิดว่าคริปโตเป็นการหลอกลวง เป็นแชร์ลูกโซ่ เป็น scam call center พวกนี้นะครับก็คือเรียกว่าพวก normies no coiner no coiners เนี่ยคล้ายๆกันครับ ก็คือคนที่ไม่มีคริปโตเลย คนพวกนี้ก็คือฝากธนาคาร แล้วก็คิดว่าการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือซื้อบอลครับ ซื้อพันธบัตรแบบพอ safe safe ดีกว่า ก็พวกนี้ก็จะบอกว่าทุกอย่างคือ bubble คริปโตคือ bubble มันจะกลายเป็นศูนย์ crypto bro coiner crypto bro คือคนที่อยู่ในวงการส่วน coiner คือคนที่มีคริปโตจริงๆครับพวกนี้ก็จะถือว่า advanced มากๆเข้ามาอยู่ในโลกคริปโตกัน chad ถ้าเป็นพวกเทพๆในโลกคริปโตเนี่ยเขาจะเรียกว่า chad คือพวก chad เนี่ยเก่งมากนะ ต้องรู้ business model ต้องรู้ว่าเฮ้ยเงินมันจะมายังไง รู้ tokenomics รู้นู่นรู้นี่ รู้ทั้ง fundamental แล้วต้องรู้ fundamental ต้องต้องเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับโลกคริปโตเลย คือพวกนี้คือ โอ้โห เจ๋งมาก ๆ ครับ ngmi not gonna make it สงครามก็ดุดุเดือดมาก ๆ ครับ ฝั่งพวก no coiner พวก normies ก็บอกว่า เฮ้ย คริปโตมันจะเป็นศูนย์ มันไม่มี fundamental มันจะไม่มีค่า มันจะเป็นศูนย์เลย ส่วนฝั่ง crypto bro ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่หรอก พวกคุณนะเก็บเงินทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนฝากธนาคาร แล้วคุณจะไป make it ได้ยังไงอ่ะ you not gonna make it ก็คือแบบว่าอยู่ในกงจักรของกงล้อมนุษย์เงินเดือนฝากบอลทุกอย่างแพ้ inflation เลยพวกนี้ ทุกอย่างเสี่ยงไปหมดก็คือ you not gonna make it นะ bulltard beartard ก็เนี่ยครับสงครามของหมีกับกระทิงก็สู้กันมาตลอดเวลาครับตลาดขึ้นฝั่งกระทิงตลาดลงฝั่งหมี เป็นสงครามที่มีอยู่ยาวนานสู้กันมากๆ ระหว่าง bull กับ bear สู้กันว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลงจะขึ้นหรือจะลงต่างคนต่างไม่ยอมกันสู้กันดุเดือดครับคำว่า retard เนี่ยจริงๆ มันมาจากภาษาอังกฤษแต่ว่าแบบโง่ปัญญาอ่อน ซึ่ง beartard เนี่ยมันก็คือคำว่า bear ผสมกับ retard มันก็แปลว่าเชียร์ว่าทุกอย่างมันจะลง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 ไม่มีค่าใช่ไหมครับบอกว่า bear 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 ทุกครั้งต่อให้ตลาดจะขึ้นยังไงก็ bear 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 ด่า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 บอกว่ามันจะเป็นศูนย์ bulltard ก็เหมือนกัน บอกว่าตลาดมันต้องขึ้นอย่างเดียวทุกอย่างคริปโตจะขึ้นอย่างเดียว อันนี้ก็คือ bull retard แบบสุดๆเลยทุกอย่างขึ้น up only Wagmi เวลาตลาดขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็น wagmi meme เนี่ยเต็มทวิตเตอร์เลยครับ ภาษาอังกฤษแปลว่า we are gonna make it คือแบบ เฮ้ย พวกเราแม่งอยู่ในทีมเดียวกัน พวกเรากำลังจะ make it ไปด้วยกันนะ ถ้าตลาดขึ้นแน่นอน crypto bro ก็จะฉลองกัน มี wagmi กันเต็มเลย บอกว่า เฮ้ย เราเรากำลังจะ make it กัน Dildo Candle ดาไลลาม่า candle ก่อนอื่นก็บอกเลยครับ เวลาตลาดมันขึ้นแรงๆเนี่ย มันจะเห็นแท่งสีเขียวแท่งใหญ่ๆเลยครับ Dildo เนี่ยมันก็แปลว่าเจียวปลอม ซึ่งมันก็คล้ายๆกับว่าเฮ้ยมันแบบโอ้โหแท่งใหญ่ๆเลยครับเหมือนกันครับอย่างดาไลลาม่าเหมือนกันคืออันนี้มันเป็นมีมที่เจ๋งมากเลยนะคือดาไลลาม่าศาสดาของศาสนาพุทธอะไรเงี้ยเอามาเป็นมีมอ่ะแบบดาไลลาม่าปุ๊บโอ้โหทำให้ตลาดขึ้นทุกอย่างเขียวขจี คนรวยกันหมดทุกอย่างได้กำไร moon อะไรอย่างเงี้ยครับกราฟแท่งใหญ่ๆอะไรประมาณเนี้ยครับ When Lambo ก็แน่นอนครับเวลาตลาดขึ้นเนี่ยคนก็จะถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะซื้อแลมโบได้อ่ะเนี่ยครับก็คือเป็นที่มาของคำว่า when Lambo ก็คือ Lamborghini เนี่ยครับ จะกลับไปที่คำตอนแรกนะครับ Alpha เฮ้ย เมื่อวานให้ Alpha มาว่ะ ใน ซี ที มี Crypto โอ จี Right Curve Giga Brain มา Shill Gem อันเนี้ยบอกเลย โอ้โห มีตั้งหลายคำ มีตั้ง หก คำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไปทีละคำเลยครับ เอาเริ่มจากคำว่า Alpha ก่อน Alpha Alert เฮ้ย Alpha มันคืออะไร ก็ Alpha จริงๆอ่ะมันคือข้อมูล Inside Info ที่จะชนะตลาด ซึ่งจริงปกติในโลก traditional finance เนี่ย มันก็จะมี Alpha กับ Beta Beta ก็คือเหมือนเราลงตามตลาด สมมติเราซื้อ Set Index เราซื้อ เอส แอนด์ พี อันนี้ก็คือจะเป็นอันที่เราลงไปตามตลาดก็คือซื้อทั้งหมดทั้ง Index ส่วน Alpha คืออะไร Alpha ก็คือประมาณว่าแบบ Portfolio Manager หรือผู้จัดการกองทุนที่เขาสามารถเลือกหุ้นที่แบบว่าที่มันเจ๋งกว่าที่มันสามารถจะ outperform ตลาด ซึ่งถ้าเป็นโลก traditional finance เนี่ยก็จะวัดกันว่า fund manager คนไหนเก่งไม่เก่งด้วยกันที่ว่าวัดว่าใครคนไหนได้ alpha เยอะกว่า เอาเป็นว่าในโลกคริปโต alpha ก็คือเป็นข้อมูลหรือ inside information อะไรที่เอาไปทำเงินได้แค่นั้นเองครับ ซี ที Shit Posting Shill ซี ที ย่อมาจากอะไรครับ ซี ที ก็ย่อมาจาก Crypto Twitter คือจะบอกเลยนะ Crypto Twitter เนี่ยเป็นอะไรที่โหดมาก ๆ ครับ คือข้อมูลทุกอย่างใน Twitter จะไวกว่า Facebook จะไวกว่า YouTube TikTok จะมีตั้งแต่แบบมีมโพสโพสแบบมีแต่มีมเกรียนๆเลยครับ พวกนี้เขาเรียกว่า shit posting โพสแต่เรื่องเกรียนๆมีมฮาเป็นวันๆ จนกระทั่งพวก right curve right curve คือประมาณว่าเหมือนคนฉลาดมากๆ มี article ที่แบบโอ้โห ฉลาดมากๆ แบบเขียนเป็น thread อะไรยาวๆเลยครับ อ้าว แล้ว shill อ่ะ shill ก็เหมือนกับการเชียร์เหรียญเชียร์ว่าเหรียญนี้มีโอกาสนะ จะสามารถขึ้น ยี่สิบเอ็กซ์ ได้ ห้าสิบเอ็กซ์ ได้ มันคือการที่พวกอินฟลูเอนเซอร์หรือหลายคนมาเชียร์เหรียญต่างๆ อันนี้เขาจะใช้คำว่า shill shill me some crypto left curve mid curve right curve อ้าวไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะ ก็ก่อนอื่นขอปู background นิดนึง อันนี้มันจะอยู่ในวิชา stat นะครับเขาเรียกว่า normal distribution มันเป็นค่ามาตรฐาน ซึ่งก็จะมีค่าเฉลี่ย mean กับมีไอ้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเขาเรียกว่า standard deviation ถ้าไปดูอย่างคนเนี่ยว่าคนฉลาดเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะรู้ว่าคนเนี่ยมี ไอ คิว เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วตัว standard deviation เนี้ยอยู่ที่ สิบห้า ใช่ไหมครับ คือเอาเป็นว่าถ้าคนไหนก็ตามที่มี ไอ คิว เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ อันเนี้ยก็คือคุณจะเป็นแบบเหนือกว่าคน เก้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งพวก right curve เนี่ยครับ ก็คือจะใช้กับเป็นพวกคนที่มี ไอ คิว เยอะคนที่ฉลาดมากๆครับ ก็คือจะอยู่ด้านขวาใช่ไหมครับ คือบอกเลยนะ คนในคริปโตนี่คือ advanced มากๆ ฉลาดมากๆ มี background อ่านหนังสือเยอะ คือรู้เยอะจริงๆครับ ซึ่งพวกเนี้ยเขาจะเรียกคำว่า right curve หรือไม่ก็เรียกว่าพวก giga brain giga brain ก็คือเป็นคนที่แบบมีหัวสมองใหญ่มากๆเนี่ยครับ ลองไปดูได้ว่ามีรอยหยักในสมองเยอะขนาดไหน คืออย่างมีมเนี้ยนะครับง่ายๆก็คือพวก left curve กับพวก right curve ก็จะบอกว่า just buy and hold crypto ก็คือให้ซื้อแล้วก็ถือคริปโตใช่ไหมครับ แต่พวก mid curve ก็จะแบบว่า โอ้โห คิดเยอะแล้วบอกว่า own a diversified portfolio of stocks bond gold crypto คือคิดให้มันเยอะครับ จริงๆ คือไม่ต้องอะไรมาก คือแค่ซื้อคริปโตครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ พวก left curve กับ right curve ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมาก just buy bitcoin จบ Crypto โอ จี Crypto โอ จี เนี่ยจริงๆ คือคนที่แบบเข้ามาในวงการนานมากๆ แล้วแบบโอ้โห ซื้อ Bitcoin ตั้งนานแล้ว หรือเข้ามาตั้งแต่แรกซื้อ Ethereum ไอ ซี โอ คือคนที่แบบเก่าแก่ในอดีตนะครับ แต่อย่าลืมว่า Crypto โอ จี เนี่ยบางคนแบบเข้ามาในวงการ แปด ปีบอก เฮ้ย พี่เคยซื้อ Bitcoin เมื่อ แปด ปีที่แล้ว อันเนี้ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาเก่งนะ ก็คือเขาก็แค่เข้ามา early ซึ่งตอนเนี้ยมันมีทั้ง DeFi เอ็น เอฟ ที ไอ้พวก Layer สอง มันมีอะไรตั้งเยอะแยะ Advanced พวกนี้เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ถ้าเก่งๆ จริงๆ เขาเรียก chad ส่วนใหญ่พวก Crypto Bro ก็จะไม่มานั่งคุยหรอก โอ้โห Bitcoin จะเป็นยังไง ไม่มีใครก็ถือ Bitcoin กัน เขาจะถือ altcoin หรือเรียกกันว่า shitcoin นั่นเอง คำถามคือ เฮ้ย แล้ว altcoin shitcoin มันคืออะไรอ่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะตามหลักอ่ะมันคือแล้วแต่ว่าจะไปถามใคร ถ้าเราไปถามพวก Bitcoin Maxi เนี่ยก็คือประมาณว่าเขาเชื่อว่ามีเหรียญเหรียญเดียวก็คือ Bitcoin ใช่ไหมทุกอย่างคือ shitcoin หมดเลย Ethereum ก็คือ shitcoin มีแค่ Bitcoin อันเดียวที่ไม่ shit ส่วน Laser Eye เนี่ยก็จะเป็นกระแสกับพวก Bitcoin โอ จี ที่บอกว่าเฮ้ยเวลา Bitcoin ขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นมีมตาม Twitter ว่าคนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปเป็นแบบมีตาเลเซอร์อะไรพวกนี้ก็คือเหมือนสนับสนุน Bitcoin ชัดเจน ซึ่งคำว่า maximalist เนี่ยมันคือเป็นการที่เชื่อแล้วปักหัวอะไรอย่างมากว่ามันต้องมีอย่างเดียวใช่ไหมก็จะมี Bitcoin Maximalist เชื่อว่าต้องมี Bitcoin อย่างเดียว E T H Maximalist ก็ต้องเชื่อว่า chain ทุก chain มันคือกากเดนหมดเลย มีแค่ Ethereum เท่านั้นที่เป็นของจริงนอกนั้นคือกากเดนหมดเลย ซึ่ง Crypto Bro หลายคนก็จะเป็นพวกนี้ครับเขาเรียกว่า DEGEN หรืออีกคำหนึ่งก็คือ Shitcoin Maxi คือไม่ต้องซื้อเลยพวกเหรียญใหญ่ๆ เราจะเล่นแต่เหรียญเล็กๆ เหรียญมีมใช่ไหมครับ DEGEN ครับพวกแก๊ง DEGen DEGen เนี่ยมันย่อมาจาก Degenerate มันก็คือประมาณว่าแบบเหมือนแบบโอ้โหสติไม่ดีนู่นนี่แต่คือสุดท้ายก็คือในโลกลงทุนก็คือชอบเสี่ยงชอบอะไรก็ตามที่มันหวือหวา ชอบเหรียญซิ่ง ชอบอยากได้แบบโอ้โหห้าสิบเด้งอะไรอย่างงี้ แต่ในวงการเนี่ยถือว่า DEGen นะถือว่าเป็นข้อดีนะ พวก DEGen ส่วนมากคือจะทำการบ้านเยอะจะเข้าไปคลุกคลีใน Discord จริงแล้วจะรู้แบบเฮ้ยควรจะเข้าเหรียญไหนอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากไอ้พวกเหรียญที่ DEGen มาเล่นเนี่ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีใน Exchange อ้าวแล้ว Exchange มีอะไรบ้างอะ Exchange ก็คือจะมีคำว่า Centralized exchange กับ Decentralized exchange ซึ่ง Centralized exchange เนี่ยก็คือต้อง เค วาย ซี ต้องเข้าไปมีตัวกลางใช่ไหมครับ ตัวอย่างก็คือเนี่ย Binance Bybit Bitkub อะไรพวกนี้ครับ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนี่ครับ Bitkub ส่วน Decentralized Exchange ก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ต้อง เค วาย ซี มีแค่ MetaMask อันเดียวเข้าไปก็ได้ อย่างเช่น Uniswap แต่ที่ฝั่ง DEGen เขาเล่นกันเนี่ยก็คือตัวนี้ครับเขาชื่อว่า Dex Screener อันนี้คือเป็นตัวที่แบบเป็นแหล่งของ DEGen ในการหา shitcoin ใหม่ๆเลย ขอนิดนึงครับ อันนี้ฝั่งกฎหมายเขาแนะนำผมมา ก็คือประมาณว่า ผมจะต้องบอก disclaimer ก่อน อันนี้คือผมมาให้ education นะ ผมไม่ได้แนะนำลงทุนนะ คริปโตเสี่ยงมากนะ ทุกอย่างอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะ อันนี้เป็นการศึกษามาล้วนๆ ไม่มีใครจ้างมาพูดจากใจครับว่ามีอะไรบ้างประมาณนั้น ไม่ได้เป็นการโปรโมทใครใดๆทำเองครับ อยากทำ พวก DEGEN เนี่ยก็ต้องมีวิธี risk management ที่ดีนะครับ ก็คือเขาก็เลยบอกว่า keep a small bag ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้ว bag คืออะไรอ่ะ bag ก็เหมือนเป็นถุงที่แบบใส่เหรียญพวกเนี้ยครับ ก็คือเป็นเหมือน portfolio ในวงการ traditional small bag ก็คือ เฮ้ย มีเหรียญนี้ติด bag ไว้หน่อยเผื่อมัน moon อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีคำว่า bag holder ซึ่ง bag holder เนี่ยส่วนมากคือจะเป็นประมาณว่าเหรียญมันลงไปแล้วแต่ก็ยังดอยอยู่ ก็คือยังเป็น bag holder อยู่ ต่อไปก็จะมีสาวก Bitcoiner กับ Shitcoiner ก็แน่นอนครับ ถ้าเป็นพวก Bitcoin Maximalist พวกนี้ก็คือจะเป็นพวก Bitcoiner ก็คือจะถือแค่ Bitcoin ทุกเหรียญคือ shit หมดเลย ซึ่งไอ้คำว่า Shitcoiner เนี่ยมันก็เป็นการล้อ Bitcoiner แบบเฮ้ยจริงๆมันก็มีเหรียญดีนะ มันก็มีเหรียญดีอันอื่นบ้างที่ไม่ใช่แค่ Bitcoin อ่ะแล้วพวก Shitcoiner ก็จะเบื่อพวก Bitcoiner คือวันๆพูดแต่ Bitcoin เบื่อมันไม่มีอะไรเลย สิบ ปีที่แล้วกับตอนนี้กับอีกข้างหน้ามันก็เหมือนเดิมอ่ะ Shitcoiner เนี่ยครับชอบหาอะไรใหม่ๆนะครับชอบหาเหรียญที่มีโอกาส ห้าสิบ เด้งได้ พวกนี้เขาเรียกว่า Gems ซึ่ง Gems ก็เหมือนแบบพวกเพชรพลอยอะไรพวกนี้ครับเหมือนหาหุ้น ห้าสิบ เด้งอ่ะประมาณนั้นเลย ซึ่งตลาดคริปโตเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่อยู่ดีบิทคอยขึ้นมากๆ แล้วเอาคอยยังไม่ค่อยขึ้นนะครับช่วงนี้เขาจะเรียกว่า Bitcoin Season แต่ในฐานะที่เป็นฝั่ง DEGEN กับ Crypto Bro เนี่ยก็คือเราจะต้องรอคำนี้ครับเขาเรียกว่า Altseason อาจจะเรียกว่า Alt Party ก็ได้ คือมันจะเป็นช่วงที่แบบบิทคอยไม่ได้ไปไหนเลย แล้วเอาคอยคือแบบขึ้นทุกอย่างคือขึ้นไปบนดวงจันทร์พวกเรา moon กันไปด้วยกันเลย เวลามันมี alt party เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหโลกคริปโตหรือข่าวเนี่ยโอ้โหทุกอย่าง moon คือซื้ออะไรก็ขึ้นน่ะเหมือนกับเอาลิงมาปาลูกดอกกับปาเหรียญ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 ไหนก็ขึ้น แน่นอนพวก no coiner พวก normie ก็จะบอกว่า เฮ้ย มันเสี่ยงเกินไปอ่ะเหรียญมันไม่มี fundamental เดี๋ยวมันก็ต้อง crash เดี๋ยวมันก็ต้อง crash จะไปซื้อทำไม พวกนี้ก็จะไม่ซื้อก็จะไม่แตะนะครับ ซึ่งถ้าเป็น crypto โอ จี พวก chad พวก right curve มากๆ เขาก็จะหัวเราะ normie บอก <laughs> ลงทุน fundamental เหรอ เขาต้องใช้ pumpamental ด้วยไม่ใช่ fundamental pumpamental รู้จักไหม ซึ่ง pumpamental เนี่ยครับ มันก็ง่ายๆครับ มันก็คือมันจะมีเจ้าใช่ไหมครับ แล้วเจ้าก็จะประมาณว่าเจ้าอยากเก็บของถูกอ่ะ เอ้ย แล้วเก็บของถูกยังไงอ่ะ ก็ต้องปล่อยข่าว ปล่อยข่าวว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะมีนู่น เดี๋ยวมันจะมีนี่ โดนแฮ็ก มีนู่นมีนี่ใช่ไหมครับ พวกซึ่งปล่อยข่าวข่าวแย่ๆในคริปโตเนี่ย มันก็จะเรียกว่า FUD ก็คือสร้าง FUD ขึ้นมานะครับ FUD ย่อมาจาก fear uncertainty and doubt ก็ประมาณว่าเนี่ยครับมีความไม่แน่นอนมีความกลัวอะไรพวกเนี้ยสร้างทุกอย่างให้คนกลัวใช่ไหมคนขายใช่ไหมเสร็จปุ๊บเจ้าเก็บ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 พอเก็บของถูกเกิดอะไรขึ้น เก็บของถูกก็อ่ามีข่าวดีตลอดเลย ไปจ้าง marketing คนนู้นมาไปจ้าง เค โอ แอล คนนี้มาไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์ออกข่าว เดี๋ยวจะทำนี่เดี๋ยวจะทำนี่เดี๋ยวผมจะทำ Metaverse เดี๋ยวผมจะทำนู่นทำนี่โปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์โอ้โหเต็มที่ครับพวกคุ้นๆกันแน่นอนครับ แล้วตอนนี้เนี่ยครับจะเป็นตอนดีที่พวก normie แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ พวก normie แบบเฮ้ยอยากซื้ออยากรวยอะอยากรวยอะเข้าไปซื้อนะครับ ซึ่งพวกเจ้าเนี่ยมันก็จะมีข่าวดีมากๆนะครับ ทุกคนก็คิดแบบโอ้โหฝันว่าแบบโอ้โหพวกเราจะไป moon สุดท้ายมันก็เจอ Pump and dump ครับ Pump and dump ก็คือการที่พัมก็คือขึ้นไปลากขึ้นไปแล้วก็ลงมา dump เชือดนะครับ ตอนจุดสุดยอดเนี่ย มันจะมีคำว่า exit liquidity ใช่ไหมครับ ก็จินตนาการดูสมมุติผมมีหุ้นอยู่เยอะ แล้วผมอยากขายปกติผมก็ต้องเสียราคาใช่ไหมครับทำยังไงผมถึงจะขายแล้วไม่เสียราคา ผมก็ต้องหาคนมาซื้อไง แล้วผมจะหาใครมาซื้ออ่ะ ก็นี่เองครับไอ้พวกเนี้ยเขาเรียก exit liquidity ก็คือเหมือนหาเม่ามาซื้อแล้วตัวเองก็ขาย ซึ่งพวกเนี้ยมันก็คือประมาณว่า Ponzi อ่ะ มันก็คือแชร์ลูกโซ่ มันก็คือเจ้าเก็บของแล้วเจ้าก็ปั่นเหรียญแล้วเจ้าก็ขายให้เม่าแล้วก็ dump ลงมา ซึ่งนี่ผมว่าจริงๆ ผิดศีลธรรมนะ ก็จะมีมีมอันนี้ครับเขาบอกว่า your friends are not liquidity คือเราก็จะเห็นพวก เค โอ แอล เจ้าอะไรเงี้ยก็จะแบบโอ้โหเชียร์เหรียญตัวเองเยอะแยะเลยอ่ะให้ซื้อเอาสุดดอยเลยแล้วก็ลากเอาคนอื่นเข้ามาซื้อสุดท้ายตัวเองก็ขาย dump ทิ้ง มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรการปั่นหุ้นเลยครับ ซึ่งแน่นอนครับ พวกที่ซื้อเข้าไปเนี่ย ทุกคนก็ rekt หมด rekt แปลว่าอะไรไปดูครับ
I bought.
He went all in.
Dump it.
นี่ครับ when someone get completely destroyed คืออันนี้มีม rekt มีเยอะแล้วคือแบบเสียตังค์เยอะมากๆเลยครับ rekt สุดท้ายคือพวก whale หรือพวกเจ้าของอะ whale ก็คือคนที่แบบว่าก็คือคนรวยในคริปโตหรือจะเป็นใช้คำว่าเจ้าของก็ได้คนที่มีเงินเยอะๆพวกนี้เขาสามารถสร้าง story มาได้อะซึ่งซึ่ง story พวกนี้ก็คือคำว่า narrative narrative ก็คือคริปโตมันจะมีหลาย sector คนก็ต้องมาบอกว่าเฮ้ย narrative ไหนมันจะมาหมายถึงว่า sector ไหนมันจะมาเจ้าอ่ะเขามีของแล้วเขาต้องการจะขายของเขาต้องการจะพัมเหรียญเขาขึ้นใช่ไหมเขาก็ต้องไปหา story อันนึงมาที่จะขายทำให้คนมาซื้อแล้วก็ลากขึ้นไปเนี่ย D Y O R do your own research ก็เนี่ยครับ โอ้โห ตลาดทุกอย่าง moon มาก ๆ เลย พวกที่แบบว่ามานั่ง fundamental ต้องมานั่งศึกษาอะไรพวกนี้ไม่ทัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก Ape ไปเลย ape ไปเลย ซึ่ง ape เนี่ยแปลว่าการที่ไม่ต้องศึกษาอะไรมาก กดซื้อแล้วแล้วค่อยดูว่ามันเหรียญมันทำอะไร บางครั้งเห็นชื่อเพื่อน shill เหรียญชื่อ เอ บี ซี มา ไม่ต้องอะไร ape ape เข้าไปก่อนเลย ซื้อก่อนแล้วค่อยมานั่งอ่านมันทำอะไร Paper hand diamond hand ก็เนี่ยครับ พวก mid curve ก็บอกว่า เฮ้ย เหรียญมันขึ้นไปเยอะแล้วว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมขอขายแล้วกัน ผมขอ take profit สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ซึ่งพวกนี้ก็จะโดนล้อไอ้พวก paper hand ก็ประมาณว่าแบบเหมือนแบบมือเหมือนกระดาษอะโอ้โหกำไรนิดหน่อยไม่ได้ต้องขายเลยใช่ไหมไม่สามารถถือเหรียญของตัวเองได้ต้องรีบขายอะต้อง diamond hand มือต้องเหมือนเพชรต้องถือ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  โดยเฉพาะถ้าเป็น winner เนี่ยควรจะถือ diamond hand โอ้โห ตอนนี้คือตลาดแบบตลาดบูมมาก ๆ เลย คือตอนนี้แบบ altcoin season มาเต็ม Bitcoin dominant ลง ทุกอย่างมาข่าวออกทุกวันงานคริปโตมีคนมาทุกวัน โอ้โห ทุกคนสนใจคริปโต เราเห็นข่าวหนังสือพิมพ์ว่า เฮ้ย มีเพื่อนหลายคนทำเงินได้ง่ายๆ จากคริปโต ซื้อเหรียญเทรด shitcoin อะไรพวกนี้ โอ้โห นี่คือแบบช่วง peak ของ bull market เลยนะครับ ถ้าไปดูเนี่ยไอตัว Fear and Greed Index จะเห็นว่า โอ้โห ตอนนี้คือแบบทุกคนโลภมากๆเลย มันก็เลยจะเกิดคำนี้ขึ้นมาคำว่า fomo fomo คืออะไร Fear of missing out แบบกลัวไม่ทันน่ะ มันจะขึ้นมันขึ้นมันขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวมันไม่ทันน่ะ ขอซื้อก่อนแล้วมันไปได้ต่อแน่นอนเราระยะยาวอยู่แล้ว ส่วนมากตอนนี้ทุกคนก็แบบ โอ้โห หน้ามืดตามัว ape เข้ากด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 เข้าไปเลย ape แบบต้องเอาให้ได้ ตอนนี้ทุกคนก็เป็น moon boy ทุกคนคิดว่าตลาดมันจะขึ้นไปขึ้นต่อไปใช่ไหมครับ เราก็จะได้ยินคำนี้ประจำครับ up only ก็คือตลาดขึ้นได้อย่างเดียวไม่มีลง ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วง peak มาก ๆ เลยนะครับ Dino Coin คือจะเป็นแบบ โอ้โห เหรียญแบบเก่าแก่มากๆอะอย่างเช่นแบบ Ethereum Classic Bitcoin Cash อะไรพวกนี้เหรียญเก่าๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหอยู่ดี เฮ้ยทำไมมันขึ้นเยอะจังวะ มันขึ้นไอ้พวกนี้ตอนช่วง Dino Coin ทุกอย่างขึ้นโดยไม่มีเหตุผล ตอนนี้ทุกคนรวยกันมากครับ ไปดู Twitter เราจะเห็นแบบโอ้โห มีแต่สาวก มีทั้ง laser eye เต็มไปหมดเลยเนี่ย laser eye laser eye laser eye มองไปทางไหนก็เห็นครับ เห็นเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ถ้าเป็นพวก chad เนี่ย หรือพวก Giga Brain เนี่ย ก็จะรู้ว่าตอนนี้มันใกล้แล้วนะ มันมี top signal หลาย ๆ อันแล้วนะ top signal คืออะไรก็แปลว่า เฮ้ย cycle มันกำลังจะเป็นตลาดหมีแล้ว มันกำลังจะ bear แล้ว แบบ cycle ใกล้จะจบอะครับ ซึ่งแน่นอนครับ พวก normie พวก nocoiner พวกเนี้ยเขาก็จะพูดว่า เฮ้ย ราคาบิทคอยมันขึ้นมาเยอะเกินไปแล้วนะ มันขึ้นมาเยอะไม่มี fundamental เดี๋ยวมันจะลง เดี๋ยวมันจะต้องเป็นศูนย์เขาไปเทียบว่าบิทคอยมันก็เหมือนกับดอกทิวลิปที่แบบโอ้โห ขึ้นไปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สุดท้ายก็จบไม่สวยเหมือน dot com เป๊ะที่ขึ้นไปแล้วลงมาจบไม่สวยเลย มันคือฟองสบู่ มันคือ bubble อะ crypto bro บอก เฮ้ย ไม่ใช่ พวกนี้มันก็แค่ FUD ไอ้พวกนี้มันพวก normie มันก็ไม่รู้เรื่องอะไร มันก็เจ้า มันก็ต้องการจะเก็บของมันราคามันจะไปต่อได้ พวกแค่นี้แค่ FUD เลยพวกเรา diamond hand ต่อไป ปาร์ตี้ก็ต้องมีวันเลิกลาครับ ตอนนี้โอ้โห พลังของ bear มันแบบ powerful มาก ตอนนี้คือหมีมันคือเก่งมากๆเลย มันแบบมันชนะกระทิงแล้วคือตอนนี้ตลาดเริ่มจะลงแล้วนะครับ แต่แน่นอนพวก chad พวก right curve Giga Brain พวกนี้คือรู้เห็นสัญญาณ top signal แล้วเขาก็ออกทันไง ใน ซี ที Crypto Twitter เนี่ย พวก Crypto Bro ก็จะออกมาด่าพวกที่ขายว่าแบบ เฮ้ย อะไรของมันเนี่ยพวก paper hand ราคามันจะขึ้นต่อไปพวกนี้ take profit too early ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องถือต่อไป สุดท้ายเนี่ยครับ Goblin Town คือ bear market มาจริงทุกอย่างคือแบบ โอ้โหล่ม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 ทุกอย่างตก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 หมดเลย
Dumpita.
คือแย่มาก ๆ พวกเราเข้าสู่โหมด Goblin Town เนี่ยครับ ตอนนี้ถ้าไปดู Twitter เราก็จะเห็น McDonald มีมคนแบบว่า เฮ้ย ไปสมัครงาน McDonald เลยมาเยอะมาก ๆ จะเห็นรูป McDonald เต็มไปหมดเลยครับ เสียเงินเยอะมาก ๆ ครับ พวก crypto bro ก็เนี่ย อ่ะ จบเลิกเราจากวงการไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคริปโตไม่เอาไม่ยุ่งแล้ว ตอนนี้ก็เป็นตอนที่peak ที่สุดครับ เพราะว่าพวก normies พวก no coiner เนี่ยออกมาแล้วก็หัวเราะ <laughs> บอกแล้วเตือนแล้วมัน over value มันจะเป็นศูนย์น่ะก็เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เศร้าก็พวก crypto bro ก็ต้องเนี่ยครับ go get a real job ไปหางานนี่มันเป็นงานจริงอะไม่ใช่ไม่ใช่คริปโตคริปโตไม่ใช่งาน ไปสมัครแมคโดนัลล์กันครับ ต่อไปพวก crypto bro ก็ไปสมัครแมคโดนัลล์กัน จบแล้วนะครับ ก็ผมสรุป สี่สิบแปด คำเล่าเป็น story ที่เข้าใจง่ายๆ ที่เป็นคำศัพท์ cool ๆคนที่เขาใช้ในวงการเขาใช้คำศัพท์อย่างนี้จริงๆ ใช้เป็นภาษาพูดภาษาเขียนด้วย เราจะได้ยินอย่างนี้จริง ๆ เราจะได้ยินอย่างนี้มากมาย ถ้าเราไปงานคริปโต ถ้าเราไปคุยกับคนคริปโตจริงๆ นี่เป็นคำที่เขาใช้กันจริง ๆ ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ที่จะอธิบายว่า cycle ของคริปโตเนี่ยมันจะมีคำนี้ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนที่มันกำลังเริ่ม bull กำลัง bull กำลัง peak กำลังแบบ mania สุดๆ จนถึง top top cycle แล้วลงมาแล้ว bear เนี่ยมันก็จะเกิดคำพวกนี้นี่คือการยกตัวอย่าง ไม่ได้หมายความว่าณตอนนี้เรากำลังอยู่อยู่อยู่ตรงไหนนะครับ ใครได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ขออย่างเดียวครับ แค่กดเนี่ยครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง subscribe กับ notification หน่อยครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเรามาก ๆ อย่าง cycle เนี้ยตอนนี้คือเราจะเห็น Bitcoin โอ้โห คนออกมาด่า Bitcoin เยอะแยะใช่ไหมครับ แต่อนาคต Bitcoin ยังสดใสนะครับ ไปดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้สำคัญมาก ผมจะบอกว่า cycle เนี้ย Bitcoin มีโอกาสไปถึง ห้า ล้าน แล้วจะบอกให้ผลที่สำคัญว่ามีอะไรบ้างครับ ห้ามพลาดคลิปนี้ครับผม